อันนี้ก็คือจะเป็นของว่างไทยคือชื่อหมาอ้วนค่ะ
ม้าอ้วนเห
ม้าอ้วน
ใช่ถ้ามาห่อเขาจะอยู่บนส้มหรืออยู่บน
รอคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่อันนี้คือหมาอ้วน
และอันเดียวกับม้าห่อไหม
ไม่ใช่ค่ะคนละอันกัน
อ๋อมา
เปรี้ยวแต่ว่าอันนี้มาอ้วนเขาก็บอกว่า
ครูขาถ้าคนที่เขาถามครูไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะ นักเรียนเสื้อแดงถึงกับกุมขมับแล้ว
ครูขานักเรียนคนนี้ถ้าจะไม่ไหว
มีคนไหนรู้สึกไหวบ้างคะแบบ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวค่ะตอนนี้ในใจคิดว่ายังไงกันบ้างคะแต่ละ
ทำไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ทองสุกขนมไทยนะคะเพราะว่า อะไรนะแม่
ชื่อไทย
แม่เขาคิดว่าเขาจะชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ชอบไง
บัดนี้เรามาที่ทองสุกพางพาง เราจะมาทำขนมไทยพางพาง
งิ้วและ
เขาบอก
อันนี้ถ้าพังนี่กี่บาท ตอนนี้เราก็ประจำการที่ไหนนะคะแม่
กอบสุขขนมไทยค่ะ กอบสุขค่ะกอบสุขขนมไทยถูกไหม
ทองสุก
ทองสุขขนมนะขอโทษค่ะขอโทษ
ที่ไหน
ทองสุกขนมไทยมีขนมชั้นด้วย
ค่ะ ขนมทองชั้นด้วยนะคะแล้วก็อยู่กับคุณครูพิมพ์นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่านิดนึงว่าที่นี่คือยังไงคะเราเปิดมาเพื่อให้ทุกคนมีความสุขกับของว่างแบบไทยๆอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ครูจะใช้เป็นสตูดิโอในการสอนขนมไทยด้วยความรักขนมไทยแล้วอยากไม่ให้มันสูญหายอะค่ะก็จะมีขนมไทยที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็พวกของว่างไทยแล้วก็พวกขนมไทยที่ครูร่ำเรียนมาจากวิทยาลัยในวังเลยแล้วก็จะมีส่วนของตัวอาจารย์แม่ศรีสมรคงไทย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะเราก็เลยอยากสืบทอดให้
รู้จัก
เด็กรุ่นใหม่
อย่างนี้เราก็ต้องเป็นแบบมีความชาววังนิดนึงนะคะ คุยกันไม่ฟังครูเลย
ถ้าบอกครูบอกว่ากินได้มันจะฟัง
ขนมที่วางเนี่ยทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะอย่างดอกบัวเนี่ยจะมีคนงงว่าทานได้จริงๆค่ะเป็นอาลัวค่ะเป็นขนมอาลัวค่ะ
อันนี้ได้ไหมครู อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอ
สวยมากเลยเนี่ย
อันนี้กินได้ไหม
มาก
ไม่กล้าแกะกินเลยอ่ะเพราะอร่อยสวย
ใช่สวยนะ
แต่จริงๆคืออร่อยนะคะแต่ว่า
มากอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องแกะด้วยเหรอ
ลูกค้าที่ซื้อไปจะเก็บไว้จนไม่ไหวแล้วอะค่ะถึงค่อยแอบชิม
ใช่เพราะเขาสวยมาก
เพราะเขาบอกว่าสวยจนไม่กล้าทานค่ะ
แล้วอยู่ได้นานไหมคะอย่างเงี้ย
อยู่ได้เป็นเดือนค่ะ
ว้าว
อืม
ไปดูสวยๆนะไม่หมดวันนี้แหละหมด
อันนี้ก็คือจะเป็ ของว่างไทยที่ก็ไม่ค่อยได้มีใครทำทานก็คือชื่อหมาอ้วนค่ะ
ม้าอ้วนเหรอคะ
ใช่ชื่อม้าอ้วนถ้าม้าห่อเขาจะอยู่บนส้มหรืออยู่บนอาจจะเป็นอีกแบบนึงเลยแต่นี่คือม้าอ้วน
แล้วอันเดียวกับม้าห่อไหม
ไม่ใช่
ผิดไป
แต่ว่าอันนี้ม้าอ้วนเขา
ผู้ขาถ้าคนที่เขาถามครูไม่ต้องตอบก็ได้
วันนี้เราก็จะได้ชิมทุกอย่างเลยนะคะครู แต่ว่าข้อแม้ก็คือเราต้องสอบให้ผ่านก่อนนะคะวันนี้ ไม่ได้ทำข้อสอบกันมากี่ปีแล้วคะ
แล้วเราถ้าเราต้องทำข้อสอบเราจะได้กินไหมเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะยากขนาดไหนในการทำข้อสอบอันนี้ตอนนี้ก็คือคุณครูกำลังจะทำอาลัวที่สวยขนาดเนี้ยทำให้ดูว่าเป็นยังไง
ก็วันนี้ขออนุญาตสาธิตเป็นเหมือน chef's table ให้ดูเลยแล้วกันนะคะเพราะคนจะสงสัยว่าเอ๊ะส่วนที่เป็นครีมแบบนี้เนี่ยจะสามารถออกมาเป็นดอกบัวแบบนี้ได้ยังไง
ดูแล้วคิดว่าง่ายมากใช่ไหมคะ
โอ้ยง่ายแต่เรากว่าจะได้แต่ละเส้น
ขนมอาลัวค่ะที่เราใช้เป็นตัวฐาน
โอ้โหนี่ง่ายนิดเดียว ตาก็ไม่ดีมือก็สั่นแล้วยังไงเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้ห่วงครูนะห่วง นักเรียนรุ่นใหม่ ดูหน้า
ครูขาครูหันหน้ามายังไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ครูหันหน้ามาก็ยังไม่รู้เรื่องครูยังมาหันหลังอีก โอ้เดี๋ยวแม่อีทจะทำเป็นขนมกงจักร
นักเรียนเสื้อแดงถึงกับกุมขมับแล้ว
ครูขานักเรียนคนนี้ถ้าจะไม่ไหว
มีคนไหนรู้สึกไหวบ้างคะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้ในใจคิดว่ายังไงกันบ้างคะ
ทำไม่ได้
การทำงานฝีมืออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใครก็ทำได้นะไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ
มันต้องคือนักสุขเท่านั้น ไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้ครูโชว์ให้ดู เดี๋ยวจะให้ทำที่มันแบบว่าง่ายกว่านี้เยอะ ระหว่างที่เราคุยกันเพื่อคลายความกังวลของนักเรียน แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยดูสีหน้า
ครูขาหนูมีเชื้อจีนหนูขอทำปังโกอย่างเดียว
ไม่ค่ะ อันนี้ตัวหลอก อันนี้เป็นตัวหลอก อันนี้เป็นตัวหลอก
ครูขาสนุก
ไม่ได้เครียด แล้วให้แบบกูทำอันนี้เป็นสีชมพูไหมแล้วก็ประกบด้วยขาวอะนิดเดียวนิ้วมันก็ไป
เสร็จแล้วอันนี้งานที่เสร็จแล้ว อันนี้คือวันนี้ทำไม่ค่อยดี
ค่ะ
นี่คืออะไร
เป็นตัวอ๋อกระดาษค่ะกระดาษ
ดูมันตั้งแต่ ตอนนี้เราจะมาเริ่มการสอนทำขนมที่เรียกว่าอะไรคะ
ช่อน้ำตาล
ช่อม่วง
เริ่มต้นเนี่ยเอาแป้งแบ่งมาแล้วปั้น
ใช่ค่ะ นี่เป็นแป้งที่เรานวดแล้วก็กวน เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งมันและแป้งเท้ายายม่อม
สามอย่าง
ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็มีแป้งที่เราทำพักไว้จนเย็นแล้วนะคะ ก็ปั้นมาเป็นก้อนกลมประมาณอย่างนี้ค่ะนะคะค่ะกดให้บางอย่างนี้นะคะ แล้วก็แผ่แป้งออกมาค่ะชอบพวกเราเดี๋ยวมันจะใส่ไส้นะ
เราต้องแตะแป้งเพื่ออะไรคะ
เพื่อไม่ให้ติดมือค่ะ แตะนิดหน่อย ถ้าช่วงแรกติดมือก็ใส่เพิ่มได้
แล้วนี่ผสมว่าอะไรคะ
ไส้เนี่ยจะเป็นไส้ไก่จะเอามา
ต้ม
นึ่งแล้วก็ผัด
ค่ะ
แล้วก็ผัดกับสามเกลอ
แล้วเราก็ปั้นพอเราใส่ไส้ก็ปั้น
ใช่ค่ะ ก็ปั้นให้กลมแล้วก็จับให้เขาตั้งได้ก่อน
แบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่แบบฉันต้องทำได้กับกลุ่มที่แบบว่าฉันก็ทำไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไหล เดี๋ยวดูกันว่าใครเป็นใคร
หลังจากดูสาธิตไปดอกหนึ่งแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ให้ครูทำอันที่สอง
นักเรียนคลาสนี้เป็นไงบ้างครับ
นักเรียนคลาสนี้ก็ซุกซนนิดนึงค่ะ แต่รู้สึกมีความหวังก่อน เมื่อกี้ใช่ไหมคะ มากกว่าดอกบัว
ไปนี่ค่ะดอก
เก่งที่สุด
แกงลิงนะ
เหมือนเห็ดอีสาน
ตอนนี้ทุกคนกำลังจะเริ่มทำกันแล้วป่ะดูคนยุทธยา
แป้งเยอะไปเหมือนเทมปุระ
พยายามเรียนรู้อยู่
นี่เราจะเริ่มหนีบแล้ว
ดูคุมป้าก็คือเงียบๆแต่ว่าฝีมือเพียบนะคะ
เนาะ
อาอีทนี่ตอนแรกก็คือเป็นไดฟุกุดีๆนี่ ไส้เยอะไป นี่ค่ะ ไม่ว่าใครจะกำลังวงงอยู่แต่คุณป้า
เก่งจังเลยอ่ะ
ของอาติ๋วอรสาก็เลยดูในไส้ปีเลย ตอนนี้คุณครูหายไปหนึ่งท่านถ้าทางครูอาจจะไปสงบสติอารมณ์ทำสมาธิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรคะขาวๆคืออะไร
ขาวคือแป้ง
แป้งเนี่ยเกาะ
เดี๋ยวพอนึ่งเสร็จก็จะโอเค
ของแม่อีทเนี่ยนะคะ มันคือเป็นดอกที่มันเป็นสัจธรรมสัจธรรมของชีวิต มันจะไม่เท่ากันชีวิตมันต้องมีขึ้นมีลงใช่ไหมคะ
ของป้าทานสวยนะ
นี่ ของคุณป้า
จริงอุ้ยของอาสาก็สวย
สวยอย่างกระดอกกุหลาบเลย
เนี่ยเขาใช้แหนบอันเดียวกัน
ใครว่าเป็นไม่สวยดูสิ
อันนี้คือสมองหมูเลย
ให้ข้อคิดว่าคนเราไม่ต้องมีแต่หมอ
อันนี้ก็คือกะหล่ำปี ถ้าสีเขียวใช่เลย
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว อันนี้อ่ะสาบานว่าคือช่อม่วง นี่ดอกสุดท้ายเขียวเขียวคืออะไรคะ
เครื่องหมาย
น้องหวานถามว่าใครจะซื้อบ้าง
อันนี้คือผลงานของแต่ละท่านจำของตัวเองได้ไหมคะ
ไม่ได้
จับนี่เดี๋ยวคุณครูก็จะไปนึ่งมาให้ทานแต่คุณครูไม่ขอทานด้วย
สวยจนไม่อยากกินเลยเนาะ
ทราบไหมคะแต่ละอย่างคืออะไรบ้าง
สวยสวย
อันลัวช่อม่วง
ม้าอ้วน
อ้วน
อันนี้ปีกรอบกระทงทอง
วุ้น
วุ้นวุ้น
ขาอะไรคะ
จะคล้ายๆโมจิของไทยเป็นขนมต้มแดงทำจากแป้งข้าวเหนียวค่ะแล้วก็หน้ากะทิค่ะอันนี้จะเป็นขนมเลไลค่ะ
เลไลไม่ใช่สลี
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เราชิมได้เลย
ได้ค่ะเชิญชิมได้เลยค่ะ
เป็นไงคะป้าแต๋วค่ะ
ต้มแดงต้มแดง
ต้มแดงไม่เคยรู้จักมาก่อน
โอ้ยมันมีต้มแดงต้มขาว
ต้มขาวต้มแดงเลยมากขึ้นในพิธีอะไรที่เขาไหว้ครู
แนวโน้มว่ามันคล้ายๆกับขนมเหนียวนะ
ใช่
เหรอคะ
แป้งเหนียวเหนียวแล้วก็มะพร้าวที่ไปกวนกับน้ำตาล ตันปี๊บตันอะไรอย่างเงี้ยเนาะหอมอ่ะ
ขนมต้มแดงนะคะแล้วก็จะรอทานเลไลทานทุกอย่างเกือบหมดแล้วค่ะ อร่อยหมดเลยไม่หวาน
ไม่ค่อยอันนี้มันไม่ค่อยหวานเลยใช่ไหมครับ
มันโอเคโอ้ยอย่าลืมตัดออกอากาศนะคะ
นี่อันนี้ชิมเพราะครูนะตั้งใจทำมาให้
พี่คะอันนี้คำที่สี่ไม่ได้ชิมนะคะ
ผลงานขนมช่อม่วงของลูกค้าค่ะ ของใครสวยที่สุดคะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เลยน่าพอใจค่ะทำครั้งแรกเก่งแล้วนะคะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะแม่จะทำได้หรือเปล่าทำได้จริงๆด้วย
อันนี้ของดิฉันค่ะเหมือนดอกกุหลาบค่ะเขาทำช่อม่วงดิฉันทำช่อกุหลาบนะคะ นี่อุ้ยใครอะติดกันอะ มันติดทำไม
หลังจากที่ทุกคนเห็นผลงานของตัวเองแล้วรู้สึกพึงพอใจในระดับไหน
อ๋อมันเป็นครั้งแรกอะเราก็ว่าออกพอได้นะถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆมันก็น่าจะสวยกว่านี้
ส่วนของคุณป้าก็คือป้าบอกว่าเนี่ยป้าของป้าบอกว่าให้หนูกินนะ อิ่มหนำสำราญไหมคะ เคยมาทานแบบนี้ไหมคะแม่
ไม่เคย
ในขณะที่เราพูดไปก็นุกนับนะคะนะสุกนะคะ
นี่วุ้นค่ะวุ้น
นี่สวยมาก ถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็คือจะได้ทั้งทานอะไรอร่อยแบบนี้ แล้วก็มาเรียนทำก็ได้ใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เน้นสอนทำขนมเป็นหลัก ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีคลาสที่เป็นคลาสหลักอยู่บ้างนะคะ แต่นักเรียนเนี่ยอยากเรียนอะไรก็แจ้งมาบางทีเราก็จัดให้
ต้องติดต่ออะไรยังไงคะครูคะ
ก็ติดต่อเพจทองสุขขนมไทย by ครูพิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ inbox อะไรมาทักได้เลย
ได้
รายละเอียดอะไรอยู่ในนั้นค่ะ
ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย ก็สามารถ
ทำได้
ทำได้
ได้ทุกคน
เรียนได้
เรียน
ถามยังไงก็นี่ไง
เทปนี้ก็รู้อยู่แล้ว
ก็มาเรียนกันได้ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคุณครูใจเย็นถ้าอดทนแม่
ถ้าผ่านจากเราไปได้ครูขาครูผ่าน
สบาย
ลงแต่ว่าครูยังไม่พูดสักคำหนึ่งเลยว่าพวกเราทำแล้วผ่านตลอด
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะทำออกมาเป็นดอก ตอนแรกคงไม่เป็นดอกมากเลยเพราะดูซนๆกันทุกท่านเลย
ใครซนครูขาใคร
เสียงดูมีเมตตามากเลยนะ
ใครเดี๋ยวโยขออีกที
มึงเอ้ย
เราไปกันดีกว่าหนูว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ๊งกิ๊ง Mom and Me Story ไปนะคะกินต่อเย้